นายหน้า TikTok กับปัญหาที่พบบ่อยที่สุดก็คือการทำคลิปวิดีโอปักตะกร้า หรือว่าทำการไลฟ์สดแล้วก็ปักตะกร้าไปด้วยเนี่ย มันไม่มียอดวิว มันไม่มียอดดูแถมยอดเงินมันก็เหมือนจะดูได้น้อยจนเกินไป จนไม่สามารถที่จะเป็นอาชีพหลักได้นะครับ ใครเจอปัญหานี้คอมเมนต์หน่อยครับ ซึ่งคุณเชื่อไหม การทำแบบนี้การเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้บางคนนะคือถอดใจไปเลยว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วว่ะไม่ไหวสงสัยไอ้การทำนายหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ทางของฉัน คนอื่นเขาทำกันยอดวิวมหาศาลรายได้มหาศาล แต่ว่าฉันทำเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่ารายได้โคตรห่วยแตกเลยยอดวิวก็ไม่ค่อยจะมี มันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่นะครับ ไปหาตามออนไลน์ไปดูวิธีการเรียนกับคนนั้นคนนี้นะฮะมันก็มีคนสอนเยอะแต่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการแบบเอามาทำจริงใช่ไหมครับ ผมจะให้อีกทางหนึ่งที่คนไม่ค่อยสอน นะทางฉีกไปเลย นะก็คือการกลับมาดูที่พฤติกรรมของเราเองนะครับ ว่าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ มันมีข้อไหนบ้างที่ผิดกฎหรือเปล่า ซึ่งการผิดกฎของ TikTok เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ใช้คำว่าอีหยังวะได้เลยนะ เพราะว่าในบางอย่างเราสามารถทำบนแพลตฟอร์มอื่นได้ไม่มีปัญหาครับ แพลตฟอร์มที่มาจาก USA หรือว่าจากที่อื่นเนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้ แต่พี่จีนเขาเนี่ยละเอียดอ่อนมากครับ บางอย่างเนี่ยทำไม่ได้เลยนะ แล้วคุณเผลอไปพูดมันแค่นิดเดียวประโยคเดียวเนี่ยนะครับ มันทำให้ระบบเนี่ยมันไม่ดันเลยนะ โอเคไหมเดี๋ยววันนี้แนะนำวิธีการแก้ไขให้จะได้มาถูกทางสักที เราจะได้เข้าใจแนวทางว่าบางทีเราอาจจะมีการผิดพลาดไปโดยที่เราไม่รู้ตัว จะได้ไม่ต้องมาโทษตัวเองว่ามันไม่ใช่ทางของเราได้ไม่ต้องโทษว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่ดีจริงๆนะไม่ใช่ เทคนิคมันนิดเดียวพลิกนิดเดียวหาเงินได้เลยโอเคไหมฟรีนะ สอนฟรีนะครับ อยากให้กำลังใจก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เริ่มกันแบบนี้ก่อน ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยผมจะบอกภาพรวมก่อนนะครับว่า ใน TikTok เนี่ยยังมีหลายคนที่เข้าใจว่าระบบ AI ของเขาเนี่ยมันเป็นระบบ AI ที่เป็นก้อนเดียวใหญ่ๆ แล้วก็คุมภาพรวมของ TikTok เลยใครทำผิดแบนใครทำผิดเตะ ใครทำผิดไม่ให้ยอดวิวอะไรแบบเนี้ย นะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นนะครับ AI ของ TikTok เนี่ยมันประกอบไปด้วย AI หลายๆก้อนที่อยู่ตามฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่น คุณทำไลฟ์สดนะครับ คุณก็จะเจอกับ AI อีกหนึ่งก้อน ใน AI ก้อนของไลฟ์สดเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นไลฟ์สดที่ปักตะกร้า กับไลฟ์สดที่แบบไม่ปักตะกร้านะมันก็จะเป็น AI คนละตัวกัน คุณพอจะ get ภาพไหมไม่ใช่ว่าทุกอย่างทำงานด้วยระบบนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีเฉพาะก้อนเฉพาะก้อนนะครับ ก่อนที่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า คุณทำคลิปวิดีโอปักตะกร้า คุณจะเจอกับ AI ก้อนไหน คุณทำไลฟ์สดปักตะกร้า คุณจะเจอกับ AI ก้อนไหน หรือคุณทำไลฟ์สดแต่คุณไม่ได้ปักตะกร้า คุณก็จะเจอ AI ก้อนหนึ่ง หรือลงคลิปวิดีโอไม่ได้ปักตะกร้า คุณก็จะเจอ AI อีกก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเอาทุกอย่างมารวมกันเป็นก้อนเดียวกันได้ โอเคไหมมีใครสอนยังแบบนี้ถ้ายังฟังให้ดีนะครับ นะจะเริ่มแบบนี้นะครับนะวิธีการแก้ไขปัญหาคลิปวิดีโอคุณไม่มียอดวิวไม่มีรายได้ทำแล้วมันไม่ปังทำแล้วมันไม่ค่อย work เนี่ยนะครับแก้ไขด้วย3 step นี้โอเคนะอันนี้เฉพาะนายหน้านะครับ step ที่ 1 คนที่ทำนายหน้าผ่านการไลฟ์สดนะครับซึ่งมันจะมีอยู่2ลักษณะคือแบบปักตะกร้ากับแบบที่ไม่ได้ปักตะกร้านะครับคนที่ปักตะกร้าเนี่ยมันมีข้อห้ามอยู่เรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณกำลังปักตะกร้าอยู่ ในไลฟ์สดของคุณนั้นนะครับสินค้าคุณอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่สมมติเราเป็นปากกาชิ้นนี้นะครับผมกำลังพูดไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมแล้วปรากฏว่า AI ตรวจจับแล้วว่าเฮ้ย คุณโฆษณาคุณพูดอยู่แต่ไม่เห็นสินค้าคุณเลยแล้วสินค้าคุณที่โชว์มาเนี่ยมันไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นทุกๆ2-5 นาทีนะครับสินค้าของคุณจะต้องมีการปรากฏให้ AI จับได้ว่าโอเคคุณโชว์สินค้าอยู่นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญ นะครับ AI ต้องเห็นสินค้าของคุณ นะนี่คือหัวใจที่สำคัญมากๆนะครับหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยพอทำไปสักระยะหนึ่งแล้วปั๊บเนี่ย AI จะมาตรวจสอบว่าสินค้าที่คุณถืออยู่กับสินค้าที่คุณปักตะกร้าอยู่เนี่ย มันเป็นสินค้าตัวเดียวกันหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ตัวเดียวกันเตรียมตัวอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมันแจ้งเตือนเดี๋ยวมันเตะคนดูออกครับนะลักษณะมันจะประมาณนี้นะครับซึ่งมันค่อนข้างฉลาดนะถามว่าทำไมมันจับสินค้าที่ถืออยู่กับตะกร้าเนี่ยมันต้องตรงกันด้วยนะครับถ้า สมัยก่อนนะครับผมสามารถทำได้เลยผมหยิบอะไรมาไลฟ์นะครับปักตะกร้ามั่วๆเลยคือมันก็ทำได้เลยอันนี้ยกตัวอย่างนะ ซึ่งพอมีคนทำเยอะๆปั๊บเนี่ยTikTok รู้สึกว่าโอ้ไม่โอเคแล้ว TikTok ไม่โอเคกับสิ่งที่พวกคุณทำแล้วนะฮะมันไม่ดีมันเหมือนเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคเพราะฉะนั้นฉันเอา AI มาควบคุมอีกทีเพราะฉะนั้นมันเกิดจากพฤติกรรมคนนี่แหละที่ใช้งานอยู่ทำให้ TikTok มันเรื่องมากขึ้นนะครับนี่คือประมาณนี้ในส่วนของไลฟ์สดนะ แล้วก็ไม่พอครับมันยังควบคุมพฤติกรรมของคนที่ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะฮะ ไอ้เรื่องโป๊เปลือยไอ้เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันควบคุมหนักมากถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมเคยไลฟ์สดแล้วผมใช้เสื้อผ้าเนี่ยสีมันออกเป็นน้ำตาลอ่อนๆลักษณะมันคล้ายๆกับสีเนื้อเลย คล้ายๆกับเนื้อเราเนี่ยนะครับมันก็จับว่าผมแก้ผ้าไลฟ์สดนะมันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็โดนปัดตกผมก็เลยว่าอ๋อโอเคมันค่อนข้างรุนแรงมากละเอียดอ่อนมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนว่าในขณะที่คุณจะไลฟ์สดอยู่เนี่ยคุณจะแต่งตัวยังไงคุณจะทำแบบ โชว์สินค้ายังไงอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะสามารถทำได้นะในแบบที่ปักตะกร้านะต่อมาครับไลฟ์สดแบบไม่ได้ปักตะกร้าเนี่ยทำไงบ้างอาจารย์บางคนเนี่ยนะครับผมพูดในการไลฟ์สดเนี่ยมีข้อนึงที่สำคัญมากคืออย่าไปอวยโฆษณาแบบเกินจริงนะครับเช่นปากกาอันเนี้ยเขียนแล้วลื่นดีที่สุดในโลกเลยนะแบบนี้ไม่ได้นะครับ TikTok ไม่ชอบ TikTok ไม่โอเคนะ TikTok ก็จะแบบโอเคคุณไปเลยนะฮะแบบนี้มันโอเวอร์เกินจริงเพราะฉะนั้นการพูดโอเวอร์กับสินค้าเนี่ยนะครับมันก็ไม่ชอบเหมือนกันหรือ สั่งสินค้าได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ บ้านส้ม บ้าน เขียว บ้านฟ้าอะไรแบบเนี้ยไอ้คำบ้านๆเนี่ยนะครับผมมันจับหมดแล้วนะครับแอปเขียวแอปฟ้าอะไรมันจับหมดเลย ซึ่งเวลาคุณไปเรียนคอร์สอ่ะเขาจะสอนให้คุณพูดคำหลีกเลี่ยงอะไรประมาณนี้ถูกไหมซึ่ง AI จับได้หมดแล้วครับปัจจุบันเนี้ยพอไอ้คอร์สที่คุณเรียนอยู่เนี่ยไอ้บ้านส้มบ้านเขียวบ้านอะไรเนี่ยมันล้าหลังไปแล้วนะครับมันใช้มานานแล้วอันเนี้ยผมเจอตั้งหลายปีแล้วไอ้สิ่งเนี้ยนะครับผมปัจจุบันเนี้ยยังมีคนใช้อยู่ถามว่าเอ้าอาจารย์ก็ยังมีคนใช้อยู่เนี่ยแล้วคุณคิดว่าคนที่ใช้อยู่เนี่ยมันดีแล้วเหรอนะครับเขาหลีกเลี่ยงก็จริงเขาทำแบบนั้นก็จริงนะครับเขามีอะไรแอบแฝงอยู่บางทีเขาอาจจะมาโกยเงินแค่วูบเดียวก็ได้แล้วช่องจะโดนบินจะอะไรก็เรื่องของเขาอาจจะประมาณนี้ก็ได้แต่เราต้องการที่มันมีรายได้ที่มันมั่นคงกว่านั้นเนี่ยนะครับเราก็เลยต้องอยู่ต่อทำดีๆทำให้ถูกกฎดีกว่านะครับก็จะประมาณนี้นะใน part ของไลฟ์สดมันมีอีกเยอะนะแต่เจาะให้คร่าวๆเท่านี้ก่อนเอาไปแก้ไขก่อนโอเคไหมต่อมา 2 ใน part ของการทำคลิปวิดีโอครับ เราจะต้องทำคลิปวิดีโอมันก็จะแบ่งอยู่2แบบเหมือนกันแบบปักตะกร้ากับแบบไม่ปักตะกร้านะครับในคลิปวิดีโอที่ปักตะกร้าเนี่ย AI ก็จะจับเหมือนกันว่าคุณถือสินค้ากับตัวตะกร้าเนี่ยตรงกันไหมในคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยมีตัวสินค้าอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุณปักตะกร้ามั่วๆเฉยเพราะฉะนั้นมันตรวจจับเช่นกันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเวลาทำคลิปวิดีโอปักตะกร้านะครับอย่าทำฉากซ้ำๆแบบนี้ เนี่ยสมมติคุณถ่ายในฉากรถเนี่ยอะมาอีกวันเดียวกันถ่าย10คลิปเลยหรือว่า 4-5 คลิปเลยในรถเหมือนกันเนี่ย AI ไม่ชอบมันประมวลผลรอบๆตัวในคลิปช่องคุณแล้วปรากฏว่ามันดูซ้ำกันคอนเทนต์มันดูซ้ำกันเพราะฉะนั้นมันไม่ชอบมันปัดตกนะครับคุณก็จะไม่มียอดวิวนะครับสำหรับคนที่ปักตะกร้านะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนฉากบ้างเปลี่ยนการแต่งตัวบ้างใส่หมวกบ้างอะไรบ้างเพื่อให้ AI มันจับไม่ได้ว่าโอเคคุณไม่ได้ใช้ฉากซ้ำนะไม่ได้ใช้คลิปวิดีโอซ้ำนะครับนี่คือ ระบบของ AI ใน TikTok แบบปักตะกร้าเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่วนใครไม่ได้ปักเป็นคลิปวิดีโอก็ยังคงสามารถโลดแล่นได้นะคุณจะเต้นจะอะไรเงี้ยข้อจำกัดน้อยมากแต่ที่จำกัดที่สุดก็คืออย่าชักชวนคนออกนอกแพลตฟอร์มถ้าชักชวนคนออกนอกแพลตฟอร์มนะครับ TikTok ไม่ปลื้ม TikTok ไม่โอเคนะฮะเขาก็จะเตะเหมือนกันเขาก็จะไม่ดันช่องคุณนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนสุดท้ายสินค้าที่คุณเอามาปักตะกร้าเนี่ยพยายามไปหาใน TikTok Shop ที่เขาเปิดร้านแบบถูกต้องนะครับอย่าเอาสินค้าที่เขาห้ามเนี่ยมาปักตะกร้าต่อให้เขาทำร้าน TikTok Shop ได้แบบสินค้าแบบที่ TikTok ห้ามเนี่ยผมก็เคยทำเหมือนกันนะครับแต่ทำได้ไม่ได้แปลว่าถูกกฎนะครับ ทำได้ไม่ได้แปลว่าถูกกฎเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ดีเช่นกันเน้นทำในสิ่งที่มันถูกต้องตามกฎนะครับแล้วคุณจะชนะเลิศในตลาดนะครับแล้วคุณจะมีรายได้ที่ดีขึ้นพอมันรวมได้หลายคลิปปั๊บคุณจะสามารถรับเงินได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับและถ้าคุณชอบข้อมูลแนวนี้ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องขวัญใจชาวบ้านได้ครับสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสอนแบบจริงใจด้วยโอเคไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมต้องไปร่วมงานมงคลเขาแล้วนะครับผมนะไปเป็นอันนี้อีกแล้วนะครับ <laughs> นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขาอีกแล้วอ่ะโอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ